เอาพี่แอมแทนตัวเองแล้วพี่แอม ตอนนี้คือหมูกระทะยังอยู่ เมื่อคืนกลับมาไปกินหมูกระทะ ตี 3อะว่านอนอะ
สู้แล้ว
เช็คอะ
สู้ชีวิตอ่ะ
เช็คอะ
ที่สุด
สวัสดีน้องบาส เช็คอะว่าแบบ อยู่ไหนอะ
เป็นยังก็
มันติดยาวเลยเนาะตั้งแต่นู้นแล้วเนาะ อรดีจำรหัสไอจีได้แล้ว โอ้ยหึงข่อยแน่ข่อยมาค้นหึง เนาะ
มันเลิศ
หึงข่อยโลดข่อยกสิบอกแล้วว่านี่แหละพี่ต้องทำแบบนี้ ให้ได้เจอในเรื่องมือนี้ โต๊ะเต็มก่อน คือตั้งแต่ไปเชียงใหม่มาก็มีความรู้สึกว่า มันก็ได้เห็นมุม อะไรหลายๆอย่างของกันและกันมากขึ้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีโมเมนต์แบบนั้นเนาะ แต่คือมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ กล้าที่จะพูดแล้วก็ สนิทกันมากขึ้นน่ะพูดถึงอีกระดับหนึ่ง
พี่น้องกำลัง งาน
ผลผลิต